จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 187
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบลูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ
เจ้าก็คือหลี่จิงอี้อย่างนั้นสินะ เสียงที่ทรงพลังที่ดังกึกก้องไปทั่ว เสียงที่มีคำว่าไปให้พ้นซะ เสียงนั้นดังมาจากผู้อาวุโสท่านนี้ ข้ารู้ดีว่าผู้อาวุโสท่านนี้นั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก ในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ มีเรื่องแปลกประหลาดมากมายหลายอย่าง การจะมียอดฝีมือเก็บตัวฝึกฝนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยุทธภพมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรเลย เหล่ายอดฝีมือทั้งหลายมักจะถ่อมตัวให้กับผู้คนอยู่เสมอ ข้ารู้เรื่องนี้ดีมาตั้งแต่เด็ก ใช่แล้วเจ้าค่ะ ข้ามีนามว่าหลี่จิงอี้ พวกสี่คนนั้นก็คือสี่ผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งของนิกายโยหมิงสินะ ชายชาราผู้นี้เป็นใครกัน แล้วนี่เขามาทำอะไรอยู่ที่นี่ การโจมตีเมื่อกี้ มันทำให้ข้าได้ลืมเหตุผลในการมาที่นี่ไปซะสนิทเลย ชายชาราที่แต่งตัวธรรมดาธรรมดา ดูไม่โดดเด่นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว คนนั้นคืออาจารย์ของพวกเขางั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น เขาก็เป็นเจ้าสำนักของศาลาจินติงซานนะสิ คลื่นเสียงคำว่าไสหัวไปซะที่ทรงพลังนั่นยังคงทำให้ข้าหวั่นไหวอยู่เลย ท่านเจ้าสำนักของพวกข้ามักจะพูดอยู่เสมอว่า อายุขัยของปรมาจารย์มหาจอมวายร้ายใกล้จะหมดลงแล้ว ความแข็งแกร่งและพลังวรยุทธ์ที่เคยมีจะเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลากว่า10 ปีนี้ ถ้าหากนั่นมันเป็นความจริง ชายชราที่ดูมีอายุคนนั้น เขาจะปล่อยสุดยอดคลื่นเสียงที่ทรงพลังแบบนั้นได้อย่างไรกัน ไอ้เจ้าศิษย์ทรยศ เอ๊ะ ศิษย์ทรยศอย่างนั้นเหรอ ฮึดูเหมือนว่าท่านอาจารย์จะโกรธแล้วนั่น เจ้าจะลงมาได้แล้วหรือยัง ในโลกใบนี้ไม่มีใครหน้าไหนที่กล้าพูดกับเจ้าสำนักนิกายโยหมิงด้วยคำพูดแบบนี้หรอก บุคคลเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ที่กล้าพูดแบบนี้กับท่านเจ้าสำนักของพวกเรา มีได้แค่เพียงปรมาจารย์มหาจอมวายร้ายเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น คนคนนี้เขาคือจีเทียนเต้าไม่ผิดแน่ ชัดเจนแล้ว ตอนนี้เรื่องทุกอย่างมันได้คลี่คลายออกมาแล้ว ชายชาราที่กำลังเดินออกมาจากบ้านสกุลซีอย่างช้าๆ เขาผู้นั้นก็คือจอมมารมหาจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ข้าน้อยหัวจงหยางแห่งธงมังกรฟ้าจากนิกายโยหมิงขอคารวะท่านผู้อาวุโส ข้าน้อยไปอยู่จริงแห่งธงพยัคฆ์ขาวจากนิกายโยหมิงขอคารวะท่านผู้อาวุโส ข้าน้อยหยางเหยียนแห่งห้องโถงวิหกสายฟ้าจากนิกายโยหมิงขอคารวะท่านผู้อาวุโส ข้าน้อยตีสิงแห่งห้องโถงเต๋าทมินจากนิกายโยหมิงขอคารวะท่านผู้อาวุโส ผู้ฝึกยุทธที่กำลังคุกเข่าอยู่ในตอนนี้ เขาก็คือสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของนิกายโยหมิง นิกายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผู้พิทักษ์แห่งโถงมังกรฟ้าผู้พิทักษ์แห่งโถงพยัคฆ์ขาวผู้พิทักษ์แห่งโถงวิหกสายฟ้า และผู้พิทักษ์แห่งห้องโถงเต่าทมิน พวกเขายอมสิโรราบพวกเขากำลังเกรงกลัวต่อชายชราคนนี้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ศิษย์พี่ใหญ่ท่านเลิกซ่อนตัวได้แล้วรีบลงมาซะเถอะ เอ๊ะ ศิษย์พี่ใหญ่งั้นเหรอ <laughs> เจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวไปหรอกนะ เอ๊ะ ใช่แล้วข้ายังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทะเลสาบภูเขาตะวันฟ้าได้เป็นอย่างดี ในตอนนั้นเรือเหาะลอยฟ้าของศาลาจินถิงซานได้ลอยผ่านพวกเราไป และหลังจากนั้น แม่ทัพคนเดิมก็ไม่เหมือนกับแม่ทัพคนเดิมอีกต่อไปเช่นกัน ถึงแม้ว่าเวยซูซานจะบอกข้าว่าไม่จำเป็นต้องกลัว แต่แท้จริงแล้ว ความกลัวทั้งหมดได้ฝังแน่นอยู่ในกระดูกของเวยซูซานคนนี้ไปจนหมดทั้งตัวแล้ว ความกลัวที่เขามีต่อศาลาจินถิงซานทั้งหมดนั่น มันมีมากจนไม่อาจที่จะแสดงออกมาได้จนหมด ข้าจำเขาได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งตัวแบบนี้ก็เถอะ ชายชราที่อยู่ตรงหน้าข้าคนนี้เขาก็คือมหาจอมมารจอมวายร้ายของศาลาจินถิงซาน ท่านผู้อาวุโสข้ารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆขอรับ ท่านเจ้าสำนักของพวกเราตอนนี้ไม่ได้อยู่บนเรือเหาะลอยฟ้าขอรับ ไม่อยู่อย่างนั้นหรือ ท่านเจ้าสำนักนั้นรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่เพราะแบบนั้นท่านเจ้าสำนักของพวกเราจึงส่งพวกเราสี่คนมาที่นี่แทนขอรับ นี่ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสำนักของพวกเจ้านั้นสร้างความหวาดกลัวให้กับคนทั่วทั้งยุทธภพ แต่บัดนี้เขากลับไม่กล้ามาที่นี่ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ถ้าหากจะไม่เรียกว่าขี้ขลาดและจะให้ข้าเรียกเจ้าสำนักของพวกเจ้าว่าอะไรดีล่ะ หยูเจิ้งไห่ก็เหมือนกับหยูซ่างหลงพวกเขาทั้งคู่ต่างก็รู้ข่าวนี้มาจากศิษย์คนที่เจ็ดว่าอาจารย์ของพวกเรานั้นกำลังมาที่นี่ เพราะแบบนั้นศิษย์ทั้งสองคนจึงไม่กล้ามาที่นี่เพื่อพบหน้ากับผู้เป็นอาจารย์ มันไม่สำคัญเลยว่าพวกเขาจะเป็นสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเป็นผู้ที่ใช้ดาบที่เก่งกาจที่สุด ต่อหน้าท่านอาจารย์ของพวกเราแล้ว พลังของพวกเขาช่างไร้ความหมายและเพราะแบบนั้นหยูเจิ้งไห่จึงเลือกที่จะส่งลูกน้องของเขามาแทน พลังของสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ถ้าหากว่ารวมพลังการต่อสู้แล้วก็คงจะเทียบเคียงได้กับพลังของผู้เป็นเจ้าสำนักอย่างหยูเจิ้งไห่ได้ เพราะแบบนั้นลำพังพลังของพวกเขาทั้งสี่คนคงจะเพียงพอต่อการทำภารกิจแล้ว สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่มาที่นี่ด้วยความมั่นใจ แต่ถึงแบบนั้น เพียงแค่คลื่นพลังเสียงของท่านอาจารย์ของพวกเราเพียงแค่อย่างเดียวสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็รู้ซึ้งถึงความต่างของพลังได้ แม้แต่ผู้ที่เป็นเจ้าสำนักอย่างหยูเจิ้งไห่ ยังไม่อาจสามารถใช้คลื่นเสียงแบบนี้ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ในตอนนี้ พวกเขาทั้งสี่จึงกลัวเกินกว่าที่จะเผชิญหน้ากับท่านอาจารย์ของพวกเรา พวกเขาทั้งสี่ได้แต่ลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างระมัดระวัง ในตอนนี้ช่างเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายจนถึงขีดสุด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะหันหลังและวิ่งกลับไป การกระทำแบบนั้นของเหล่ายอดฝีมือก็ไม่ต่างอะไรจากการทิ้งเกียรติและศักดิ์ศรีทั้งหมดที่เคยมีมา ได้โปรดเชื่อพวกข้าเถอะนะท่านผู้อาวุโส ท่านเจ้าสำนักได้ยินมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของศิษย์น้องเล็ก เพราะแบบนั้นท่านเจ้าสำนักจึงได้ส่งพวกเรามาที่นี่เพื่อมอบของขวัญให้ เรื่องทั้งหมดมันมีเพียงเท่านี้จริงๆขอรับ ข้าจะรับไว้เอง ศิษย์น้องเล็กเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะถ้าหากมีอะไรไม่ดีอยู่ในกล่องใบนี้ ข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าให้ ขอบคุณมากเจ้าค่ะศิษย์พี่ <laughs> รับของขวัญทำไมต้องจริงจังกันขนาดนั้นด้วย <laughs> สินค้าคุณภาพดีถ้าหากว่ามีตำหนิสามารถคืนได้ภายใน7 วัน ของขวัญชิ้นนี้มีชื่อว่ารองเท้าเหยียบเมคา การเคลื่อนไหวของศิษย์น้องเล็กนั้นเดิมทีก็นับว่าเป็นการเคลื่อนไหวชั้นยอดอยู่แล้วแต่ด้วยรองเท้าคู่นี้จะทำให้นางกลายเป็นเสือติดปีก ว้าวศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่ของข้า ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เจ้าคะ ศิษย์ไม่ได้ต้องการรองเท้าคู่นี้เลยเจ้าค่ะ รองเท้าเหยียบเมคาและชุดขนเมคา พวกมันเป็นของที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก พวกมันนั้นไม่ใช่ของธรรมดาธรรมดา ว่ากันว่ารองเท้าเหยียบเมคาเป็นของที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้สวมใส่มัน รู้สึกได้ว่าตัวเองนั้นเป็นเหมือนกับชาวสวรรค์ ผู้สวมใส่จะรู้สึกว่าตัวเองเบาดุจดังขนนก การที่จะทะยานขึ้นดูฟากฟ้าได้มันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป รองเท้าคู่นี้ได้ทำมาจากแร่อันเบาบางรวมเข้ากับขนวิหกคู่ มันเป็นวัสดุที่ได้รับการขัดเกลามาเป็นอย่างดี มีเพียงช่างฝีมือระดับปรมาจารย์เท่านั้นที่จะสามารถสร้างของแบบนี้ขึ้นมาได้ ไปบอกหยูเจิ้งไห่ให้มาหาข้าถ้าหากเจ้านั่นยังหลงเหลือความรู้สึกผิดอยู่ ท่านผู้อาวุโสสามารถวางใจได้พวกเราจะถ่ายทอดสิ่งที่ท่านพูดอย่างครบถ้วนแน่นอนขอรับ พวกเราทั้งสี่ขอตัวกลับก่อนขอรับ จนถึงตอนนี้สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ต่างก็รักษาท่าทีเอาไว้ พวกเขาไม่ได้เร่งรีบที่จะกลับไปยังเรือเหาะลอยฟ้านั่น รีบออกเดินทางเร็วเข้า เอา พอพวกเขาขึ้นเรือเหาะลอยฟ้าได้ มันก็ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ราวกับว่าเป็นเหยื่อที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของผู้ล่ายังไงอย่างนั้น ขอบคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโส ขอบคุณมากเจ้าค่ะ ท่านผู้อาวุโส แล้วเจ้าเจียงอาเฉียนล่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน เขาอยู่ที่เจดีย์ลอยฟ้าเจ้าค่ะ เจ้าเจียงอาเฉียนคนนี้ เจ้านั่นได้ออกมาจากพระราชวังแล้ว ฉะไหนเลยจึงยังให้ท่านอาจารย์ไปที่นั่นเพื่อที่จะพบเขาอีกล่ะ แล้วเจ้านั่นไปทำอะไรกันที่นั่น ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ